สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
ฟังวิทยุมกแล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตรเรื่องสุขภาพอยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กับมีทุกเรื่องเล่าวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนตายชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมกนะคะ
สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามกเราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปีกมาพบกับรายการห้องสนทนามก กู้วันการและเกาะวันพัดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีแผว สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะเจ้าทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าภาคกลางมกบางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรืออ่านก็ไป Facebook Live สถานีวิทยุมก Youtube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้าอยู่กับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สกุลมนคำท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะเจ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวครูใหญ่โรงเรียนข้าวและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุมกเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนนั้นฟังกันนะเจ้าตอนนี้เราไปพบกับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีท่านอาจารย์สกุลมนคำกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับแสงเทียน
เจ้า
สวัสดีครับท่านอาจารย์สกุลครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สุนันท์แสงเทียนแล้วก็ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับทั่วประเทศไทย
จะได้ก็ตามวันนี้เตรียมประเด็นอย่างมาสนทนากันอาจารย์
แต่ว่านี้ผมเข้าไปพอ ปริมาณน้ำของเขื่อน บ้านเฮานะเขื่อนที่เชียงใหม่นะครับ
อืม อืม
สองเขื่อนใหญ่เออ น้ำ ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย นะครับ
โอ
เพิ่มขึ้นมาน้อยจาก
้
ช่วงก่อนนะยังไม่งัดนี่ก็ ขึ้นมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจากที่เคยเก้าแปดเก้าสามสิบนี่นะครับ น้ำไหลเข้าบันนักครับประมาณหกแสน หกแสนนั้นลูกบาศก์เมตร นะหกแสนเจ็ดแสนเนี่ยครับ ถ้าเพิ่นปล่อยปล่อยบันนักนะปล่อยครับห้าหมื่นลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยนะ ตังแม่กวงนี่ ให้ลดลงหน่อยเพราะว่าเพิ่นปล่อยออกนัก
อ๋อ อืม
ฝนผลที่จริงน้ำเข้าช่วงก่อนเนี่ยจะนักกว่า แม่งัดนะแต่ว่า
อืม
มันเป็นสองจังหวัดเนาะครับก็เลยปล่อย สองจังหวัดใจ น้ำไหลเข้า ห้าแสนลูกบาศก์เมตรแต่ว่าปล่อยออกเป็นล้านนะครับ
อืม
มันนักนะน้ำก็เลยลดลง
ปล่อยนักเกินเลยมาทั่วมอกอ
นะ อืม
นี่
อันนี้นี่น้ำเทวดา
น้ำเทวดา นาดีๆนี่น้ำต้องดีใช่หรือไม่
เออช่วง สองสามวันนี้ให้ดีนักลงไปนะครับ
โหดีเกิน
ดีลงไปเหมาะ
ดีล้ำ
แต่ก็เลยส่งผลหลายๆอย่างนะครับ ส่งผลแถวกล้าเข้าที่พี่น้องเจ้านาเฮาหว่านไว้เนาะบางคนก็หว่านได้สองสามวัน
อืม อืม
บางคนก็ จะเป็นหน้าหว่านพอหว่านปุ๊บ
อืม
เอาน้ำท่วมนะครับ
อืม
น้ำ น้ำก็เส้นเดียวกับมกนะแถวบ้านผมไม่นะมันเป็น ห้องเมืองที่ไหลไปหากันนะ เมื่อก่อนนี้ก็บ่ท่วมแต่ประเดี๋ยวนี้มันมี การเปลี่ยนแปลงพื้นที่เนาะจากนาไปเป็นที่อยู่อาศัยอะ
อืม
มีการถมก่อสร้างอะไรอย่างเกิดขึ้นก็เลย น้ำถูกไล่ตี เวลาลดระบาย
อาจารย์ ช่วยอธิบายหน่อยเหรออาจารย์
ครับ
ขอคำอธิบายสมมุติไม่ใช่สมมุติอะ เข้าพันเดียวกันนี่นะ ตกก้า วันเดียวกันกับหว่านน้ำตม ถามว่าอายุแก่เก็บเกี่ยวมันจะเต้ากันไหม
ครับได้ยินครับ
นอ
ครับผม
อยากรู้ว่าเข้าพันเดียวกันนี่นะ คนหนึ่งนี่เอาไป หว่านตกกา แหมคนหนึ่งใช้วิธีหว่านนาน้ำตม
ครับครับ
แต่วันเดียวกัน
ครับเขาเอาเข้าแจ้วันเดียวกันเลยเนาะครับ
เข้าจะแก่วันเดียวกันหรือเปล่า
แจ้แจ้ต้องแจ้วันเดียวกันนี่นะ
อืม
เอาแจ้วันเดียวกันแล้วเอาอุก เหมือนกันเลย
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ไปหว่านในวันเดียวกัน
อืม
นะอันอันหนึ่งเป็นหว่านตกกล้า
แม่น
นะฮะเห็นมาหนึ่งอย่างหว่านแบบน้ำตมเลย
นั่น
นะครับ
อืม
น้ำตมจะโรยกว่านะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นลงประมาณ
อ๋อ
สิบถึงสิบห้าวัน
เอาสั้นลง
ครับ
อืม
เพราะมันจะแบบเสียเวลาตอนที่ เขาถ้าเขาลกก้านะลกก้าเราไปปลูกใหม่นะครับมันจะ ชะงักตั้งตัวกว่าจะตั้งตัวได้นี่ก็เกือบสองทิศนะครับ จะโป่งใหม่ๆนะถ้าหวาน แบบน้ำตมนี้ ก้างอกขึ้นมาปุ๊บก็จะใหญ่เลย นะฮะ
อืม
นะ
ก็แสดงว่า ได้เปรียบในการเก็บเกี่ยวไวกว่าสัก สิบถึงสิบห้าวัน
ใช่ครับ
แล้วผลผลิตเรามันต่างกันไหม
ผลผลิตขึ้นกับ การดูแลรักษาและปริมาณ การใช้เมล็ดพันธุ์ตัว
อืม
ครับ
อืม
บางบางคนนี่ก็กลัวมันงอกมันนักกา
อืม
หวานแล้วมันยังบางๆอยู่นะครับ
อืม
เอ่อโดยที่บ่ได้ บ่ได้เห็นคิดว่ามันเป็นข้าวพันธุ์แหมงนะครับ
มันมีมาตรฐานบ่ใช่กับอาจารย์ว่า
จะ มีครับมีครับ ประมาณแปดถึงสิบสองกิโลต่อให้ หวานน้ำตมนี่นะ ครับ
ว่าข้าวงอกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่นครับหวานข้าวงอกข้าวงอกข้าวแห้งก็ปริมาณที่ เหมือนกันนะครับ
แต่วัชพืชนี่มันจะหนักกว่าข้าวปักดำหรือหรือจะไร
เออแล้วแต่การจัดการครับ
อ๋อ
อ่าและปริมาณน้ำการควบคุมมันยังควบคุมน้ำอย่างนี้นะครับ ช่วงช่วงแรกๆอ่ะเวลาที่เขาหว่านเข้าลงไปเนี่ย ถ้าหากมีการจัดการ เรื่องวัชพืช ในช่วงที่เตรียมแปลง นะครับเตรียมดินเนี่ยนะ
อืม อืม
มันก็จะมีน้อย นะครับผลพิษมันก็เออก็บางครั้งก็หนักกว่า ข้าวนาปลูกนาดำซ้ำนะครับ
อืม
เนื่องจากกัน ปริมาณ จำนวนต้นต่อพื้นที่มันหนักเนาะครับ
อันนี้เป็นการตอบโจทย์หนึ่งว่า นาดีๆต้องควบคุมน้ำได้ ต้องมีปริมาณน้ำที่บ่นักเกินไป ดูแลเรื่องน้ำ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องจัดการ ที่ว่านาดีๆข้าวปลูกพันธุ์ดีนี่ คำว่าข้าวปลูกนี่หมายความว่า พันธุ์ต้องดีเป็นพิเศษอันค่ะอาจารย์
เออพันธุ์พันธุ์ในอยู่พันธุ์พื้นเมืองก็ได้หรือว่าพันธุ์พันธุ์ที่ให้ผลที่สูงแล้วก็แล้วแต่ท่านผู้ผู้ที่จะ เอาไปปลูกไปนะครับ
อืม
เอา ถ้าเป็นข้าวต้นสูง ต้นสูงข้าวปีข้าวอย่างนี้เราก็จะ
อืม
ใช้ปริมาณ แบบมันเม็ดพันธุ์ต่อพื้นที่กันน้อยลงน้อยนะครับน้อยกว่าข้าวต้นต่ำ
อืมอืม อืม อืม
เนื่องจาก ต้นมันจะสูงขึ้นแล้วมันจะมีการ ต้าวการล้มอย่างเกิดขึ้นเมื่อเวลาเก็บเกี่ยวนะถ้าหวานแน่นน้ำไปนะ
อืม
ถ้าข้าวต้นต่ำมันจะได้เปรียบน้อย
อืม
เออมันมันการต้าวกันอย่างก็จะมานัก นะครับ
ครับ
แต่หน้าฝนนี่มันจะเสี่ยงหน่อย
อืม
นะฮะนา
อืม
นาหวานน้ำตมเนี่ยนะ
อืม
เนื่องจากช่วงนี้ทาง ภาคเหนือซีกตะวันตกเนี่ยเนาะมันแบ่งเป็นตะวันออกคือเจียง ไฮ้พะเยาแพร่น่านอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าทางวันออกก็ เชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนนี่จะมีฝนหนักกว่าฝั่งตะวันออก
อืม
ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่บ้านเรานี่ตกทางเชียงรายแพร่น่านเนี่ยบอกบอกให้ตก นะ
อืม
เวลาฝนตกมาปุ๊บ เข้าที่เฮาหว่านน้ำตมเนี่ย มันจะถูกน้ำท่วม เอาโอ้มันจะเสี่ยงตันเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้า เข้ามัน งอกขึ้นมาประมาณสัก สองสามข้อมือนี่เขาก็รอดแล้วนะ
อืม
ครับ ถ้ามันกำลังหว่านได้วันสองวันแล้วฝนตกแล้วโอ้นี่บัดได้เลย
โอ
ที่หายเลยครับ
้เสียหาย
ต้องลงมือหว่านทำไม
อืม
นาข้างๆนาผมก็ได้รับผลเสียเยี่ยมกันครับ
โอ
ฝนตก้ หาที่ผ่านมานะครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะเอาแบบปักดำหรือหว่านน้ำตม ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการกันหรือจะได้อาจารย์
สภาพพื้นที่ตัวครับพื้นที่นาเฮาโค้งหมอกใด
อ๋อ
เปียง
อืม
นานาข้อ นานาฝนนี้ หว่านมันก็จะได้ผล
อืม
นะ
อืม
ถ้าหน้า หน้าแล้งนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ
อ๋อ แล้วอู้แถมเรื่อง หญ้าหื้อนาดีๆนี่ ปุ๋ยในดินนาต้อง ดีอย่างกะหรือว่าเราใส่ ปุ๋ยได้ทุกเมื่อทุกเวลาหรือจะได้อาจารย์
มัน นาดีๆดินดีๆเนาะนาดีๆคือดินดีๆนะครับ
ดินดีๆ อืม
สภาพดินในนา ถ้าเรา ปลูกผมบอกว่าในนาหรือในไร่อะถ้าปลูกพืชซ้ำคู่ปีคู่ปีมันก็เสี่ยงเหมือนกันกับธาตุอาหารนะฮะ
อืม
เราต้องเพิ่มลงไป เพิ่มเติมลงไปคือเป็นง่ายๆคือปอดเทืองนี่แหละครับ
อืม อืม
ปอดเทืองนี่หว่านไปสัก
อืม
อายุปอดเทืองได้สี่สิบห้าวันมันต้องรอถึงห้าสิบห้าจนดอกเหลืองเลยนะครับ
ครับ
แค่มันตั้งจ่อขึ้นมาก็เออนั้น เอารถ เดี๋ยวรถไถเนาะ รถจอบปูนเข้าไปตี มักลงไปในดินเลย นะฮะ
อืม
มันก็จะ เพิ่มปุ๋ยที่ชนักนะครับ
แล้วต่อเฟืองเหรอที่มันมีอยู่เก่า
ต่อเฟือง ต่อเฟืองก็เอาไปมักไปจากการนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็จะช่วยนะถ้า ถ้าที่งานทดลองเลยนะฮะผมเคยทำเมื่อก่อนเนาะ เอาเฟือง สมมติว่าเอาเกี่ยวเข้าไปแล้วเขาตีเข้าเอาเฟืองปิกเข้ามาใส่ที่เก่านะฮะ
อืม อืม
มันก็จะพอช่วยได้อยู่นะครับช่วยได้
โอ้ช่วยได้เนาะ
ช่วยแต่บาบานักเหมือนปอดเฟืองเนอะครับ
ถ้าเผารออาจารย์
พวกเผานี่ก็ติดขี้เถ้าได้ก็โพแทสเซียมเนาะครับ
อ๋อ
ฮะมันเป็นการ ถ้าว่ามีโรคระบาดหรือแมงระบาดนี้เออเผานี่ก็จะ ช่วย ลดปริมาณโรคแมงได้นะครับ
และเจ้าบ้านธรรมดานี่ เข้าใจอะอย่างมาตัดสินใจใส่ปุ๋ย กับนาเข้าของเขาอาจารย์
เอ่อชาวบ้านโดยทั่วไปนี่เปิ้นก็จะพอ พอเข้า
พ่อสีใบกะหรือจะใด
นะครับ ครับถ้าเข้าเหลืองน้อยก็เอาไปใส่แล้ว
อ๋อ
นะเออแล้วก็จะเน้นไปที่ ยูเรียค่อนข้างจะหนัก นะครับ
อืม
อันนี้จะจะเสี่ยงนะครับว่าเดี๋ยวผมจะโยงไปหา เข้าตองแปดเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนนั้นก็จะจะอู้แล้วพอดีสถานีเรา ขัดข้องเนาะครับก็เลย
ได้เลย
ไม่ได้อู้นะเป็น คำถามจากปีเงา สังกะแปงนะฮะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกตองแปด
อืม
นะเขาตองแปดนี่ คงจะรู้จักกันเนาะก็คือ ซี พี แปดแปดแปดเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นเป็นเขาที่บริษัท ซี พี ผสมพันธุ์ขึ้นคัดเลือกพันธุ์ขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ประเดี๋ยวก็เป็นที่นิยมเนื่องจากผลผลิตค่อนข้างจะสูงนะฮะ
อืม
แล้วผู้ปลูกบ้านเฮา นะฮะ มันคือธรรมดาเนาะเขาต้องการผลผลิตให้นักนะฮะ
อืม
ความคิดโดยคนทั่วไปพวกว่าต้องเพิ่มปุ๋ยลงไป
อ๋อ
มันถึงจะได้นัก
อืม
เอ่อปุ๋ยมันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าใส่นักลงไปมันมันก็เกิดโทษ นะอย่างที่ผมเคยอู้มา มาหลายครั้งแล้วว่าข้าวตองแปดนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนแอต่อโรค
อืม
นะฮะโดยเฉพาะขอบใบแห้งและประเด็นนี้ไม่ใช่กับขอบใบแห้งโรค ไหม้ แล้วก็ตุยมานะครับ
อืม อืม
เราต้องกะเนอะครับว่าถ้า ช่วงเวลาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ฟ้าฝนมันมาแน่มานอนเนาะครับ
โอ้
เตื้อกับ ตกมายามเข้ามานก็มีหรือเข้าตั้งท้องไงนะใกล้จะออก
อืม อืม
พี่น้องชาวนาบ้านเรา เออยังคิดที่ว่า บำรุงหน่วย บำรุงหน่วยคือหันเข้าไม่แล้วมาเอาปุ๋ยไปใส่นะ
อืม
แต่ที่จริงมันจะได้ประโยชน์น้อย ประโยชน์ที่ที่เขาจะได้ ใช้ปุ๋ยนักนี่ก็คือ ช่วงที่ เข้ากำลัง จะมาน
อืม
เนี่ยจะมานแล้วเฮาโหได้อย่างไร
อืม
ถ้าต้นข้าวปกติเนี่ยเราปลูกมันมันจะแป๊บๆหน่อยนะครับ
อืม
ถ้าเลยสองเดือนไปแล้วมันก็เริ่มจะมาแล้วและจะกลมแล้วนะ
อืม
ครับช่วงนี้นะครับต้องการปุ๋ยนักเอาไปใส่
อืม
ฮะ ถ้ามันบ่งามครับก็อาจจะเพิ่มไปสักน้อยเห็นสักน้อยบ่นักนะครับถ้านักนี่
อืม
จะส่งผลต่อข้าวตองแปดอ่อนแอต่อโรคทันทีเลย
โอ้
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะโรคไหม้โรคขอบใบแห้ง แล้วก็เอ่อตองแปดนี่ถ้า หว่าน นะครับหว่านนี่ ต้องใช้ปริมาณเมล็ดพันธุ์น้อยลงเนอะครับ
อืม
ถ้าใช้หนักเนี่ย เอ่อมันจะทำให้ ต้นเข้าไปไปเบียดกัน
อืม
อันอันบางคนก็อาจจะ มองภาพมหันเนาะผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่า ข้าวตองแปดนี่รูปทรงของก่อข้าวนี่มันจะค่อนข้างแบะถ้าแบะอย่างไรนี่เขาก็หาข้าว แม่โจ้สองหรือว่าปทุมธานีหนึ่ง
อืม
นะฮะ ทรงก่อมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คืออ้าออกไป
มีการ มีการอู้กันว่า ข้าวพันธุ์ดีๆให้ผลผลิตสูงนี่ มันกินปุ๋ยเก่งกาอาจารย์
เออปุ๋ยปุ๋ยเก่งก็มันก็มาถึงกับเก่งนักขนาดนั้นนะฮะมันก็มีข้อจำกัดมันมันก็ตึกเนาะหมายมันเฮาคือตึกคือมีขีดจำกัดนะครับ
แต่เขาก็มีคำแนะนำไปใจว่า ควรจะใส่นักใส่น้อยสักเท่าใด
ใช่ครับใช่ครับแต่พี่น้องเจ้านาหอมใจมันขึ้นนะครับก็ว่าใส่แล้วก็
อืม
ใส่เพิ่มหน่อย
อืม
มันจะได้นักนะครับคนข้างๆเพิ่นใส่
อืม
แล้วมันยังได้นะครับแต่ว่าสภาพดินนามันแต่ละที่มันบ่เหมือนกันนะครับ เขาจะไปเอาคนอื่นมาตัดสินในนาเอามาได้นะ
อืม อืม
ต้องพอสภาพดินนาเอาตัว ถ้ามันงามแล้วจะไปใส่นักนะครับ
อืม
อย่าเข้าต้องไปที่ผมว่าตะกี้นะถ้าเอาหวานแน่นลงไป ก่อมันจะเบียดกัน เวลา มีฝนตกมานะฮะความชื้นในในนาในระหว่างก่อข้าวมันจะมีนักนะครับแล้วก็โรคมันจะไป สุมกัน
การเอาดินไปตรวจดูธาตุอาหารนี่จำเป็น นักน้อยขนาดใดอาจารย์กับการทำนา
เอ่อ ถ้ามัน ถึงว่าเข้าห้องงามไม่เนาะครับเนาะเอาเอาไปกวดก็ดีสักสี่ห้าปีไปกวดเตื้อหนึ่งนะครับ
อืมอืม
บ่บ่ต้องถึงกับทุกปีนะครับ
อืมอืม
ถ้าทุกปีนี้มันจะเป็นการเกษตรที่ค่อนข้างที่จะละเอียดละออนะครับเป็นปึก
เฮาพ่อก็ฮู้เนาะเข้าเฮาบ่งาม
ใช่ครับ
งามหรือบ่งามเฮาก็ฮู้กันเนาะ
ครับถ้าดินดินนาเขาค่อนข้างจะทรายนี่ผมว่า เออแนะนำให้ลง ปอเทืองไปเถอะครับ
อืม
หลังที่จากเขาเกี่ยวไปแล้วนะ ฮะเนื่องจากบ้านเฮาเนี่ย
จารย์โอกับปอเทืองเนี่ยบ่อู้สโหนแอฟริกันพ่องเป็นจังได
สโหนมันค่อนข้างจะหาเม็ดยากตัว
อ๋อ
ฮะ ปอเทืองนี่มันค่อนข้างจะง่ายนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็เก็บเม็ดได้อย่างสโหนนี่
อืม
โอ้แล้วมัน ตกค้างในนานี่อยู่หลายปีเนอะครับเดี๋ยวเขาเขาลืมคิงนี่เนาะเขาลืมคิงเขามาได้ไปลกออกหรือว่าขว้างไปนะ
อ๋อ อืม อืม
มันจะใหญ่ขนาดนะฮะเหมือนพักอันยันต้นกระถินเลย
อ๋อ แข็งเลยเนาะ
แข็งไปเหียครับ
เออ
แต่ได้ไนโตรเจนนักมากกว่าปอเทือง และก็ข้อแนะนำปอเทืองนี้ต้องหว่านปีเว้นปีเด้อครับ
อ๋อ
แต่หว่านทุกปีทุกปีนี่บ่ได้นะเข้า
เป็นไง
เข้าเต้าเลยครับ
มันงามเกินกะ
งามเกิน
อ๋อ
นะฮะ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย จะเสียหายนักถ้าหว่านปอเทือง ปีปีปรับปรุงดินเนี่ยนะเพราะว่าฝนก็ เพิ่มไนโตรเจนจะหนักแล้วนะครับ
อืม
ฟ้าแม่ฟ้าฮ้องกับในปีหนึ่ง ไนโตรเจนตกลงมาในบนดินก็โอ้เป็น เกือบสามกิโลต่อให้แล้วครับ
ครับ แสดงว่า ปอเทืองกับนาข้าว มีความสำคัญนักกว่าพืชตระกูลถั่วอย่างอื่นเนาะอาจารย์
ใช่ครับพืชตระกูลถั่วอย่างอื่นมันจะบดีนะเนื่องจากมันปริมาณชีวมวลนะครับคือว่า
อืมอืม
อินทรีย์วัตถุนะต่อ ที่จะขึ้นลงในดินเนี่ยค่อนข้างจะน้อยแต่ต้นมันก็จะน้อยกว่ากันนะครับอย่างถั่วเขียวเนี่ยก็ต้นน้อยกว่าปอเทืองหันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อืม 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 ประเด็นวันนี้เรากำลังอู้ถึงนาดีๆมีองค์ประกอบ ที่สำคัญนะอย่างพ่อง เราอู้ถึงเรื่องน้ำ เรื่องดิน เรื่องเชื้อพันธุ์ข้าว และการบริหารจัดการ จุดอ่อนของเรามันอยู่ทางใดอาจารย์
การจัดการครับท่านครับ
การจัดการเนาะ
ครับ
อ๋อ
เอ่อเนื่องจากกัน พี่น้องชาวนาบ้านเฮานี้ ทำหลายอาชีพเนาะครับ
อืม
แล้วเนื่องจากต้องต้องสู้กับเอ่อรายได้นี่แหละครับ
อืม
ก็ต้องทำหลายอาชีพการดูแล น้ำก็จะน้อยลง การจัดการค่อนข้างที่จะ ขาดไปพ่องนะครับ
เบิดจะไปเก็บบะลำไยเบิดจะปลูกนาเนาะ
ครับเดี๋ยวไปรับจ้างก่อ กำแพงกาแปลงเงื่อนใกล้นะครับ
อืม
ฮะ
มันจำเป็นนะเนาะย่าใดมันนะ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้เราก็สนทนากัน เกี่ยวกับเรื่อง ในช่วงฤดูการปลูกข้าว ของอาจารย์ปลูกไปหมดแล้วหรือยัง
ยังครับคาดว่าจะเอ่อเร็วๆเนี่ยครับติดนี้ที่อาจจะไปติดนี้หรือว่า ติดหน้านะครับ
สภาพนาของอาจารย์ตอนนี้น้ำขังเต็มเลยกะเลยจะได้
อืม ช่วงสองสามวันก่อนน้ำท่วมเหนือกล้าเข้านะครับ
อืม
เออเอออู้ถึงว่าน้ำท่วมกล้าเข้าเนาะครับมันก็จะมีเศษหญ้า
อืม
ลอย ลอยขึ้นมาเป็น
อืม
ทับเป็นกล้าเข้าหอยนะ
อ๋อ
อ่าก็ ถ้าภัยบรรลับไม่พอนี่ถ้าน้ำท่วมฝนตกหนักน้ำท่วมนี่ก็ ไปยื้อให้น้อยนะครับมันจะมีหญ้า
อืม อืม
ลอยมา ติ๋งเข้าหอนะไปเอาขอดยางมา คุยๆออกเนี่ยนะครับ ผมก็เนี้ยนะครับ
อืม
ก็ หันใส่โอ้บนล่างมี หมาโลลัดก็เออว่าใจไปพอใกล้ๆกลายเป็นหญ้าทับมันไว้นะฮะ
หญ้าทับไว้มันแปบเลยอะเนาะ
ใช่ครับ น้ำมันกระเพื่อมหญ้าขึ้นมานะครับ
ต้อง อืม มันก็ต้องจัดการให้ดีๆหน่อย แล้ว ดินนี่เตรียมเรียบร้อยเนาะอาจารย์
ตีนไถเตรียมไป รอบหนึ่งแล้วนะครับ
ถ้าจะปลูกนี่จะปลูกโดยการปักดำเนาะอาจารย์
ลอง ของผมปักดำเพราะเพราะเสี่ยงตอนน้ำท่วมนะครับ
แล้วก่อนปักดำนี่ต้องเตรียมดินอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ ฟานคะน้าแห่งใหม่
อืม
กับช่วงก่อนนั้น ครับช่วงปลายเดือนกับฟานคะน้านะครับ
วางแผนปลูกข้าวตามออเดอร์ครับอาจารย์
เอ่ออันนี้บ่บ่ออเดอร์เพื่อบริโภคเป็นเป็นหลักนะครับ
บอกออเดอร์ออเดอร์แล้วเนาะ
ครับผมครับ
เอาบริโภคเป็นหลัก
ครับ
บริโภคข้าวเจ้าครับอาจารย์
จึงข้าวเจ้าข้าวนึ่งนะแล้ว เอามันชอบกินข้าวหลายพันธุ์เนาะเขาก็เลย
อ๋อชอบ
ปลูกหลายพันธุ์หน่อย
ชอบกินข้าวหลากหลาย
ครับ
เนาะ
ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถจะติดต่อท่านอาจารย์สกุลมูลคำได้นะเจ้าท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นครูใหญ่โรงเรียนเข้าและเจ้านาต่างอากาศสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ตอบปัญหาเรื่องเข้าคือท่านผู้ฟังครอบครัวมก.กันติดต่อท่านอาจารย์สกุลมูลคำก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง แต่ถ้าจะติดต่อทีมงานเดิมท่านอาจารย์ก็ศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่กรมการข้าว ศูนย์ ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ ศูนย์ ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ รวมถึงเวลาเสี่ยงเห็นแล้วเนาะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามกวันการวันพัด สิบสามนาฬิกาโดยประมาณทีมงานสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการขอบคุณท่านอาจารย์สกุลมูลคำข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการคุณสาภาพเกษมสุขควบคุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่พร้อมเครือข่ายตึงสี่ภูมิภาคออนไลน์ทั่วโลกจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปยินดีจัดนักที่ติดตามสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลำใหญ่ลำใหญ่เนาะลำใหญ่ต้องตัดสินใจต้องได้ใส่สาร
ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส บี เก้าเก้า การเกษตร ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อจังหวัด